ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะน้ำแห้ง ไม่มีปลา ปกติแล้วเคยมีปลาสวายใหญ่ๆมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะรอบนอกจากสะพานขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าน้ำแห้ง น้ำแห้งปลาใหญ่ก็หนีไปอยู่น้ำลึกหมด ก็เหลือแต่ปลาตัวน้อยๆค้าขายก็แย่เพราะว่านักท่องเที่ยวคนท่องเที่ยวไม่ค่อยมีมา ไม่มาดูเพราะว่าเขาผิดหวังที่ไม่มีปลาใหญ่มา
ปลามันแบบน้ำมันแห้งมันก็ไหลลงไปเรื่อยไหลลึกๆไปเรื่อยไปอยู่ในป่าลึกมันก็ไม่ออกมาน้ำมันแห้ง ก็เห็นตอหม้อเก้าเหลี่ยมเนี่ย ที่เมื่อก่อนนะ พอใครออกมาก็ปากต่อปากพี่ซื้อไปเลยปลาใหญ่เยอะพี่ซื้อไปหลายหลายอันเลยซื้อไปเยอะๆเลย เดี๋ยวนี้ค่ะพอเดี๋ยวนี้ออกมาวันเสาร์อาทิตย์เคยได้เยอะๆในวันอาทิตย์ได้300ได้200บางวันก็ไม่ถึง
เดิมเรามีการสำรวจหลายปีมาแล้วพันธุ์สัตว์น้ำทั้งหมด 40 กว่าชนิดนะครับสำหรับในปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือปีที่กำลัง เห็นกันอยู่เนี่ย น้ำในบึงสีไฟได้เหือดแห้งไป ใช้คำว่าเกือบหมดนะครับยังมีส่วนที่หลงเหลือ ทีนี้พันธุ์สัตว์น้ำต่างๆมันก็สูญหายไป ในนามกรมประมงนะครับที่มีหน้าที่ดูแลในเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำใน จังหวัดพิจิตรบึงสีไฟเป็นแหล่งหลักแหล่งหนึ่งที่จะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งขยายพันธุ์ ภารกิจที่เราต้องทำก็คือพยายาม หาพันธุ์สัตว์น้ำ เพิ่มลงไปในบึงสีไฟ ส่วนจำนวนมากน้อยขนาดไหนนั้นอยู่ที่งบประมาณที่เราจะได้รับ แต่ถ้า พันธุ์สัตว์น้ำถ้าจะคิดว่าจะปล่อยให้ได้ผลดีในบึงสีไฟ เมื่อมีการเติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสมหรือเกือบเท่าเดิมแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่เป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ แต่น่าจะเป็นการปล่อยพ่อแม่ เพื่อให้มันขยายพันธุ์ในตามระบบนิเวศเดิมเพราะว่าบึงสีไฟเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่แล้วครับ